นมัสการครับปู่ครับผม
นมัสการค่ะ
เจริญพรโยม
ครับผมเป็นไหนคนขึ้นมาหลายแตกตึมๆอยู่หนึ่งเขาเจ้ามาอย่างปู่
เออมันเพิ่นมาเรื่อยเพิ่นมาทีละชุด
บ่
มาเดี๋ยวชุดนี้ไปได้สักพักก็มีชุดใหม่มาอีกโยม
ชุดใหม่มาเรื่อยๆส่วนบางนึงคือว่ามาจากกาฬสินธุ์เพิ่นมาอย่างปู่
มาเรื่อยๆจนค่ำพุ่นละ บ่ได้มาจากกาฬสินธุ์นะ
เนี่ยมาจากไหนจัน
เรื่องนกท่า
โอ้เรื่องนกท่ากับกาฬสินธุ์บ่แม่นมันเรื่องนกท่าอย่าง
เรื่องนก เรื่องนกท่ากัด
ฮะ
ยะโสบนแล้ว
ยะโสพุ่นน่ะโยม
ยาโสบ่
ยโสธร
ยะโสอุบล
โอ้ยแห้งไก่ไปนาตัวนี้
เพิ่นขับรถมา 300กว่าโล
โอ้ โอ้ขอโทษเด้อครับพี่น้องบางนึงผมว่ากาฬสินธุ์ผิดแล้วผิดยังไงแล้ว
เออ เออ เออ
แล้วเปลี่ยนจังไดเพิ่นมาเพิ่นว่าจังไดเพิ่นคือได้
เพิ่นมาก็มานั่งคุยกันเพิ่นว่า
ดันด้นมาแต่ไกลแท้ปู่
ก็คุยกันนี่แหละคุยกับเพิ่นว่า เอาเป็นไดคือจังพากันมาว่า
แค่มือเนาะ
หลวงพ่อ ให้เราได้ว่ากันให้ผม6 โตแล้ว
อันให้นี่คืออีหยังครับ
ให้โชคให้ลาภ
หมายถึงผู้ใดให้ครับ
หลวงพ่อไปให้เพิ่น
โอ
มาไปให้เพิ่นอยู่พุ่น6 โต
้ หลวงพ่อเดินทางไปยโสมา
ว่าฉันตัวเพิ่นว่า
บ่
คือเที่ยวก่อนเพิ่นก็ว่าไปตักบาตรเขียวแต่ปัจจัยอย่างเดียว
โอ
มาเที่ยว้นี้ก็เพิ่นบ่ได้เว้าหยังแต่ว่าเพิ่นบอกว่า หลวงพ่อไปให้6 โตแล้วให้ลูกสาวหาแล้วได้แล้วว่าซั่น
เมื่อคืนนี่
เพิ่นก็ค่อยมานี่ค่อยพากันมาในฝัน
ในฝันหรอบ่เพิ่นในฝันบ่
ในเพิ่นว่าในฝันคือในนิมิตอาตมาก็บ่ฮู้
โอ้คันฝันคันเพิ่นฝันเกี่ยวกับปู่เพิ่นสิเดินทางมาโลด ซั่นบ่ เพิ่นมาเที่ยวนึงอันนี้แต่โดนๆพุ่นน่ะปู่
ก็ มาแต่พุ่นแล้วโยมมั่งแต่ก่อนพรรษาบ่
ครับผม
ขอพรรษาแม่นบ่ขอพรรษาช่วงนั้นขอพรรษาที่เพิ่นว่า
ครับผมครับ แต่ว่า งวดนี้ว่าได้7โตเลยโอ้ยได้6 โตเลยครับ
6 โต 6 โตเพิ่นได้6 โตว่าซั่น
สร้างเป็นแท้
เพิ่นว่าเพิ่นได้6 โต
โอ้เดี๋ยวค่อยเว้าไอ้เรื่องไอ้ยโสนี่เว้าเรื่องหลวงพ่อตรงนั้นที่ ว่าคือว่าเขาเจ้ามาห้องบอกแล้วเมื่อคืนนี่ปู่คือจังได
บอกแล้ว
มาบอกแล้ว
บอกแล้ว
งวดก่อนนี่ก็มาห้องบอกนี่เนาะห้องบอกอิหยังก็375บอกปู่แม่นบ่
บอก573ซั่นดอก
573
แล้วก็ฮอดมื้อสุดท้ายก็บอกว่า3อย่าให้เขาซื้อนะโยมให้หลวงพ่อให้เปลี่ยนเป็น8นะว่าซั่น
โอ
ก็เล้ยได้มาบอกแม่โค85กับ57นั่นเลย
โอ
ที่เพิ่นมาเฮ็ดถ้นน
โอ้ที่แม่โคถือเลขอยู่หั่นน่ะ
อาตมาก็เขียนให้เพิ่นนั่นเลย
โอ้
ก็เขียนอยู่นี่
เอา ก็จังหวะเดียวกันตัวนี้งวดก้อนกับก้อนมือออกนี่เนาะปู่เนาะ งวดก้อนก้อนมือออก
บ่แม่นงวดก็งวดมันมือออกพอดีมั้งเพิ่นมาเพิ่นมาออกคือบ่ออกอ๋อ
เพิ่น แม่นอยู่มือออกแต่ว่าปู่น่ะได้ก้อนมือออกบ่แม่น
เดี๋ยวก่อนมือออก
นั่นเห็นบ่ งวดนี้ก็คือกันนี่มือเลขออกปู่ได้มื้อคืนนี่โอ้แบบเก่าเลยเนาะเพิ่นคือมักมาตั้งแต่มือออกก้อนมือออก
มาเป็นแบบนี้ล่ะ ที่เที่ยวก่อนที่โยมมาสัมภาษณ์บอกว่าเพิ่นตีหนึ่งเพิ่นย่างมา39แม่นบ่
ครับผม
โยมก็บอกว่า939เมื่อนั้นมันก็ออก
ครับผม
เล่าบ่แม่นบอกอีหยังเล่าคือห้าน้อยอาตมาบ่ฮู้ที่ว่าเขาโทรมาบอก เพราะว่าก็ถือหวยนำหลวงพ่อสัมภาษณ์นั่นล่ะ
โอ้ 993โอ
939 939 3ตัว
้ บ่
งวดนี้ก็ ผู้เพิ่นมาเบิ่งดวงวันพุธน่ะเพิ่นมาเบิ่งดวง
ครับผม
พอดีอาตมาเห็นเลขเพิ่นว่าเพิ่นมีพระเกศโยมไปดูหวยหน่อยที่ตรงนี้มันมักจะออกลาวนะโยมไปดูดิพอไปเบิ่งแล้วว่าหลวงพ่อหนูได้785
โอ้เพิ่นที่เพิ่นมานี่ที่เพิ่นซื้อพระแก้วน้อยไอ้พระแก้ว
บ่แม่นพระแก้วอีกคนหนึ่ง
นี่บ่ โอ้คนหนึงบ่
พระแก้วอีกคนละคน
อืม
ผู้เพิ่นมาเนี่ยเพิ่นเป็น สาว รอบสอง
โอ้เออเอา
เพิ่นมาเป็นสาวรอบสองเพิ่นสิซื้อรถเพิ่นมาหาอาตมา
โอ้เพิ่นสิซื้อรถเพิ่นมาหาเลิกจังซี่บ่ปู่บ่
บ่ได้มาหาเลยเพิ่นมาเบิ่งดวงว่าเป็นไดสิไปรอดบ่
ครับผม
อาตมาก็บอกว่าไปรอด เพราะเพิ่นเป็นสาวรอบสอง
ปวดว่าโพดแต่บัด
มีลูกคนหนึ่ง
เนาะปู่ หวยเล่าวกะเขาหวยใหญ่กะเขาเฮ็ดจังไดนี่ หนทางนี่ สิเป็นแต่แล้วไว้ๆอยู่ดอกวาง
จังว่าที่โยม
2-3 ปีนี่ปู่
ผู้เพิ่นมาบางหันน่ะเพิ่นก็ว่าผมสิซอยหาดอกว่าซั่น
โอ้
เสียบุญมีน่ะ
โอ้หมายถึงหาศรัทธามาลงหินเนาะปู่เนาะ
หาศรัทธามาซอยลงหิน
ก็เพื่อนว่าเด้อปู่เด้อจากระยะทางจากนี้มานี่ประมาณ700เมตรเนี่ยประมาณ700-800เมตรนี่
บ่ถึงกิโลบ่โยม
บ่ถึงผมเลี้ยวไปแล้ว
679 9เท้า ไปตักบาตรคู่มือ
โอ้ ปู่ก้าวเบิ่งนับเบิ่ง
ย่างคู่มือ 679
679 9 บอกเลขบ่ปู่นี่คือใดครับบ่
นั่นล่ะ ไม่ได้บอกว่าย่างได้จังซั่น
โอ้หมายถึงนับก้าวเจ้าของตั้งแต่ออกจากวัดไปนี่
มือใดก็ ตั้งบ่แม่นตั้งแต่มองเพิ่นเฮ็ด ตั้งแต่มองเพิ่นเอาดินใส่เลย
โอ
เอาดินใส่เริ่มมองได้อาตมาก็สิย่างใกล้นับมองก้าวเพิ่นมาเฮ็ดล่ะ
้ โอ้กับพอดีล่ะปู่
อาตมาก็บ่เชื่อว่าเพิ่นสิมาเฮ็ดก็มีแต่ว่าผู้ใดก็เว้าลอยๆเนาะ
ครับ อย่าลืมด้วยพี่น้องครับผม679 9อย่าลืมครับผมอย่าลืม
นั่น
ตรงนี้ก็ ปู่เพิ่นบ่อยากบอกตรงๆนี่ลังเกียก็ได้ ย่าน FC ถือเลขหลาย เอา
ย่าน FC ถือเรียกหลายย่านบ่มีหม่องต้อนรับ
ครับผมเพราะว่าวัดว่าเฮามันก็ยังบ่ทันเป็นทางการเนาะปู่เนาะ
บ่เป็นทางการอยู่
มาก็บ่เป็นหยังแล้วก็นั่งตากแดดข้อมองแค่แม่อยู่น้ำโพดนี่ก็ได้ตัว
หาหม่องนั่งก็บ่มีล่ะโยมเอ้ยอยากได้หม่องนั่งก็ถือเก้าอี้มานำ
ยากหยัง ครับ ครับ
ผู้ละโตสองโตแล้วก็ถือกลับขึ้นคือเก่าล่ะวะบ่ได้เอาดอก
เก้าอี้ก็
เอามานั่ง
บ่ทันมีไว้แต่รองรับเนาะหลายสิ่งหลายอย่างยังบ่มีที่แน่ๆนี่ทางเข้ามาเนี่ย ขี้หินยังบ่มีจักรถ
แม่นบ่มีโยม
ว่าสิเฮ็ดทางเข้ามานี่แต่ว่างวดนี้ล่ะปู่เอาคักรถคันเลขปู่ถูกปั๊บเนี่ยเห็นบ่เพิ่นสิ อนุโมทนาหินมาผู้ละรถผู้ละรถผู้ละรถ ห้วยแล้ว มีถนนเข้ามาเลยปู่น่ะ จักหน่อยนี่ตกหน้าฝนมานี่ปู่สิย่างได้บ่น้ำหมู่นี่ มีแต่ขี้ตมตัว เอา
เป็นอย่างเพิ่นมายามใดเขาบอกแต่สองตัว
บัดนี้ ผู้ใด โอ้ไอ้หมายถึงภูมิเพิ่นน่ะบ่โอ้
ผู้เพิ่นมาบอก มาบอกแต่คือเก่า
เนี่ยเขาก็ไปประกอบกันครับเลข6ตัวเพิ่นนี่แล้วที่เพิ่นภูมิ ไอ้ที่ปู่ไปบอกเพิ่นน่ะนำไปบอกอยู่พุ่นน่ะ ไปบอกข้างความฝันน่ะแม่นบ่ปู่ เพิ่นปู่ได้เขียนไว้บ่ล่ะครับผม
ได้เขียนอยู่เดี๋ยวอยู่ในกล่องพุ่นน่ะโยม
โอ้เดี๋ยวจังไหนขออนุญาตปู่ในเด้อขอนำแหน่เพิ่นแพงบ่เพิ่นว่า
นี่พวกเราต้องเปิดว่ะ เพิ่นก็ว่าบ่แพงเอาพระอาตมาบอกเพิ่นเองบอกว่าปิดวาจานะโยมห้ามพูด โยมได้มาแต่อาตมาก็จะได้ให้บุคคลอื่นเขาด้วยเกิดก็มีบุญ หนุนเกื้อหนุนต่อกันของอย่างนี้เราอย่าเอาคนเดียวมันเป็นทรัพย์ของแผ่นดินอย่างนี้เขาอาจมีโชคมีลาภ เจ้าที่เจ้าทางอาจจะไปบอกเพิ่นอยู่พุ่นแต่เพิ่นว่าอาตมาไปบอกว่าอาตมาไปบิณฑบาตไปบอกว่าไปบอกอีกแล้วล่ะปูเลยนํไปบอกผมคือเก่าน่ะ6
ครับผม
โตว่าซั่น
โอ้แนวแนมบ่เห็นนี่เพิ่นไปจังไดจังไดที่ปู่
อาตมาก็ท่านได้เบิ่ง
แนวแนมบ่เห็นนี่เพิ่นสิไปเป็นรูปร่างเป็นรูปร่างไผเป็นไผก็ได้เด้
แมน
เอานะ
อาจจะเป็นพระภูมิเจ้าที่เพิ่นนี่ล่ะพอพญานาคเลยเพิ่นไป
ครับผม เอาบัดนี้รวบรัดตัดตอนนี้บัดนี้ปู่เพิ่นมาห้องเมื่อคืนนี่บัดนี้ เพิ่นเนาะบ่ห้องบอกคือเก่า
เมื่อนั้นกลับมาบอกเมื่อวานเมื่อก่อน เมื่อนี้ก็มาบอกอีกกับตัวนี้ล่ะ
อันเพิ่นย่างมา39นี่เอาปู่เอาบ่
ยางมา39เอาอยู่บ้านออกไปแล้วแม่โยม
ฮะเอาอันนั้นมันเลขแล้วบางที่มันสิออกเลขไง
785ก็ออกไปแล้วผู้เพิ่นมาเบิ่งดวงก็ว่าออกไปแล้วก็ออกเล่าหมดว่าจะมาหาออกแต่เล่า
บ่ เอาซะมันยังบ่เต็มหน้ากระดาษเดี๋ยวปู่เอารถ
ใหญ่เขาเจ้าลงทุนหลาย
เอาเน้นๆเลยบ่ปู่
บ่ออกมาในหลวงพ่อนี่นั่นแหละนี่ก็
เอาซั่น เพิ่นว่าตัวใดล่ะปู่ เพิ่นว่าตัวใดเพิ่นมาบอกนะตัวใดคือว่าบอกสองตัว
ก็เพิ่นว่าบ่ให้เว้าได้ล่ะ
เนี่ย
เอาสมุดมาเขียนแหม
เฮ็ดโอ้
ให้
บอกว่า
คือเก่านะ
บ่ให้เว้าโอ้ยบ่ได้เลขแล้วสัมภาษณ์โดนๆอยู่นี่ซั่นน่ะ
ให้ปิดวาจาเหมือนเดิม
เพิ่นให้เอาสมุดมาเขียนฉันนี่อยู่ใส่สมุดนะ
เอาเขียนให้เพิ่นเขียนให้ปู่เขียนเอากระดาษให้ปู่เขียน
อยู่ใส่ล่ะ
แล้ว679 9นี่เอาว่าปู่เอาอยู่เนาะปู่เนาะ
ก็ แล้วแต่โยมแหละ
เพราะว่าคาเทียเพิ่นอยากให้ FC เฮาผู้สายบุญน่ะอยากมาเทหินเททางนำ
ว่าปกติอาตมาก็บ่เคยที่ว่ามันคู่มือดอกมือใดก็ไปนับแต่ทางยางโอ้ยนับย่ำไหนก็ได้แต่ซ้ำเก่า679อยู่คือเก่า มาจุดธูปอยู่นี่
679 9
มาจุดธูปอยู่นี่เป็นความบังเอิญจุดแต่เก้าดอก จุดปูโสธร จุดแต่เก้าดอก
ครับผม
ก็ได้
เอาปูเอา เด้อบัดนี้ปูเด้อ เอา ครับปู
แต่ว่าเพิ่นหายามใดเลขมันสิแปรได้อัดโยม
ฮะ
เลขมันสิเปลี่ยนแต่เพิ่นหายามใด
เปลี่ยนจังไดงวดบางนึงเพิ่นให้7 5 3 5 7 3 7 5
นั่นน่ะเพิ่นก็โตท้ายมันสิเปลี่ยน
โอ้เปลี่ยนสิไปเปลี่ยนเป็นตัวใดล่ะปู
ก็จึงว่าอาตมาเลยสิเปลี่ยนให้ไปเลยเพิ่นให้ตัวเดียวน่ะ
น่ะ เอาตัวตรงที่เพิ่นให้จังก่อนต่อปูอย่าฟ้าวเปลี่ยนต่อไป
พอเปลี่ยนแต่มันเปลี่ยนล่ะ อาตมาเปลี่ยนแหละ
บ่แม่นความหมายปูก็เอาบอกตัวตรงที่เพิ่นให้ตัวใดกันแน่นี่ปู
ตัวแรก
ตัวแรกเพิ่นให้มันบ่ปูก็เลยมาเปลี่ยนให้
แล้วก็อยู่นี่พร้อม เมื่อคืนอาตมาก็ไปเปิดเพิ่มอยู่นี่เห็นเลย
ภูมิอยู่ในกกไม้นี่
อาตมาก็เห็นตัวนี้อีกเอาไปยังไงเห็นตัวนี้ไหม
บ่โอ้ยผมขนคิงลูกเบิดวันมันเพิ่นออกมาจากกกไม้บ่ได้แท้เลขตัวนี้แหม
เนี่ย
จังว่าห้วยเพิ่นเห็นเลยวันนี้แหม
ยังว่าอาตมาไปเห็นเลย
ว่า
ว่าเด็กๆอาตมาไป
ตกใจเบิดห้วยออกมาเป็นโตปานนั้น
สวดมนต์ไหว้พระแล้วเอาคือยังเห็นเป็นตัวนี้อีกคือยังอยู่ในนิมิตแท้ว่าซั่น
โอ้นี่เอาเขียน นี่ไอ้700 679 9น้ำเนี่ย679เขียนน้ำเนี่ยคาเทีย FC คาเทียเพิ่นอนุโมทนาบุญให้ น้ำ เฮ็ดจังไดได้รถ ได้หินจะเครื่องรถก็ยังดีเด้
79งาม
บ่ ย่างมา39นี่เอาบ่ปู่
ออกไปแล้วโยมก็บอกของโยมเป็นผู้เว้าเองว่าย่างว่า39หลวงพ่อว่ามัน939มื้อนั้นมันก็ออก939
โอ้จะมันมีผู้เตือนแหละที่ผมมาสัมภาษณ์ปู่เนาะเอ้าบัดนี้เฮาก็สิ
แล้วผู้เพิ่นมาเปิดผู้เพิ่นบ่เคยถือเลยโยม
ครับ
ตั้งแต่พุ่นมาเพิ่น ถูกตลอดบัดนี้เมื่อวานนี่เพิ่นก็โทรมาปู่งวดนี้ก็ถูก3ตัวโต๊ดอีกแล้ว
เนี่ยถูกอีกแล้ว
เอ้า ถือ789เพิ่นว่าเพิ่นกับเพิ่น785มันเพิ่นก็ถือ
บ่
เพิ่นโทรมาทำซื้ออะไรมันก็ถูกไปหมดหนูจะตายไหมนี่ว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นก็ย้านเพิ่นตายบัดนี้
บ่ โอ้โอ้ โอ้บ่ตายดอก
โอ้ยอาตมาก็มีความที่ว่าได้ซอยหนูนี่เด้อหลวงปู่ว่าซั่น
ครับผม บ่เป็นหยัง
เพราะว่ามันถือคุ้มมากคุ้มงวด
ผู้ที่เพิ่นสิมาเทหินเฮ็ดหนทางให้นี่บ่นี่
บ่คนละคน
เนี่ย
อันนั้นเพิ่นก็สิว่าสิมาเทคือกันล่ะเพิ่นก็สิซอยคือกันล่ะแต่ว่าอีเพิ่นสิซอยทำได้
บ่ โอ้ได้ส่ำใดก็ดีอนุโมทนาบุญย่อมือสุดศอกนำเบิดนั่นล่ะ
ได้ทำได้แล้วแต่ โยม
เครื่องรถหรือว่า4-5คนออกกันได้รถหนึงก็ยังดีเด้ปู่เว้าพื้นนี่ การ คนที่ได้เฮ็ดถนนเข้าวัดเข้าว่านี่น้อยนักน้อยหนาเด้ปู่ถือว่าเป็นบุญใหญ่เด้เขาเอิ้นว่าเฮ็ดทางขึ้นสวรรค์ว่าซั่นผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่ามันดีคักอีหลีเด้
บุญใหญ่เลยโยม แม่น การสร้างทางมันเป็นดีของดีที่สุดให้คนได้ย่าง
จังซี่ล่ะ ครับ ครับผม
ผู้สร้างละมีบารมี เพราะว่าจากที่ว่าลำบากลำบนไปนามาหลังยากคุณโยมก็มีทางอาตมาก็บ่คิดว่าสิได้จากเพิ่นดอก
ครับ
กับเพิ่นก็มาเบิ่งดวงคือกันมาเบิ่งดวงผู้ใดสิไปเสียละน้อยหนุ่มกุมมารเนาะ
ครับผม
บ่มีลูกมีเมียเพิ่นมาเว้าว่าปู่ผมสิไม่เฮ็ดทางให้ เพิ่นก็มาเฮ็ดตามคำเว้าเพิ่นอีหลีที่แรกอาตมา ก็คิดในใจโอ้ผู้ใดก็เว้าได้ล่ะก็คิดว่าแค่นั้น
โอ้ไอ้หมายถึงในความคิดปู่
ในความคิดว่าผู้ใดก็เว้าได้แต่ว่าสิปฏิบัติบ่เฮาบ่ฮู้
อ่า อืม
พอดีเพิ่นมาพอเห็นหน้ามาเพิ่นมาเสียบ่ได้โยมข้าวเพิ่นก็บ่กินนำเด้ ขึ้นรถแล้วฮอดค่ำก็อยู่หั่นอยู่กับรถ
โอ
<laughs> ยอมอ้ยู่ดิ
ตั้งใจเฮ็ดคักแน่เนาะ
บ่มีการลงมาพักหั่นพักนี่เฮ็ดฮอดค่ำว่าโอ้ยยอม 4-5 มื้อเฮ็ดจนแล้ว
โอ้ก็ย่อมือสุด
น้อมบ่คิดว่าเราสิเป็นปานนั้น
ครับผม บัดนี้ก็เหลือตั้งแต่เอาหินลูกรังลงเนาะ
นั่นแหละบ่แล้วนี่โยมเอาข้องมาอีก
เนี่ยเอาข้องมาอีก
เอาข้องมาอีกเอาข้องมาถวายอาตมาก็งง
มาปวดพ่อใจคนเฮานี่ผู้ใจบุญคือว่า
เอาข้องมาถวายอีกข้องมาถวายบ่แล้วบัดนี้กองมาอีกบัดนี้ผมเสียวกองมาว่าซั่นถ่ายรูปแม่บ่เดี๋ยวกองอีกครบแล้ว
โอ้ยเนาะกองก็ดีกันละกองก็ยังบ่มีแต่ว่าแนวมันจำเป็นในทางเขานี่ละจำเป็นก่อนเนาะปู่เนาะ
แม่น
ให้เลขปู่เขาว่านี่ให้ผู้เพิ่นดลบันดาลให้เลขเขา
ก็วางซั่นล่ะโยม
ให้ FC เพิ่นได้มาอนุโมทนาดินผู้ละรถผู้ละเครื่องรถผู้ละใดกะ ห้วยคิดว่าผมว่า100กว่ารถน่าสิฮอดอยู่100กว่ารถน่าสิมาฮอด พี่อยู่เพราะว่าระยะทางนี่มัน679 9วันต่อไป
679เสียงหน้าเก่งขามเลยมหาอำนาจ
ว่ากำลังติดตอกย้ำว่า679นะกำลังติดตอกย้ำ
แต่มันใกล้เคียงได้บาดเนี่ย
ใกล้เคียง
ใกล้เคียงผู้เพิ่นบอกของโตพร้อมคือยังอาตมาพร้อม
โอ้เว้าแล้ว
อันนี้ไม่แน่มันเก็ตยังไง
มี73กับ78
นั่นแหละมันก็มันใกล้เคียงบ่ซั่น
เลขตัวตรงนี่บ่เปิดเผยว่าจานี่73แต่ปูมาเปลี่ยนแปลงแล้วเป็น78
นั่นแหละ
ครับ
ใส่ให้นี่เลขหกตัวปูเอามาเบิ่งเนี่ย
พูดแล้วอยู่ในร่างพูดแล้วโยมอาตมากุญแจไปใส่อีกบุนี่
เนี่ย
ย่านคนมาลักก็เลยเสียงกุญแจไว้จนลืมมอง
ลักเอียงปูลักเลข6ตัวเนี่ย
ลักเลข6ตัวไปเลยได้ละกระเป๋าได้บาทนั่นแหละโยมไปถือยามมาให้อาตมาเนี่ยจับได้ตัวจับได้
มองนี่ย่านได้ตัดทิมอยู่เด้อนี่เด้อเพราะว่ามิจฉาชีพสิได้ยินนี่เขาสิมาลอย <laughs> เขาสิมาลอยเลข6ตัว
อันนี้ยินข่าวดีบ่ล่ะโยมข่าวดีเพิ่นมาเอารถไถไปแล้วเมื่อคืนนี่
โอ้ยเนาะมิจฉาชีพคือพวดพ่อจ้ะ
อาชีพเห็นบ่ล่ะข่าวดีบ่ล่ะมาเอารถไถ
โอ้มันจังที่เขาเอิ้นว่ามิจฉาชีพอยู่เขาเอิ้นว่าขี่โจรรถไปมาลักเอารถไถหน้าเขา
นักมันเลยเก่า มิจฉาชีพยังได้หลอกลวงเลยอันนี้บ่หลอกเลยลักเลย
เอาอันนี้ก็เดี๋ยวสิโชว์เลขให้เบิ่งนะครับใต้คลิปเดี๋ยวจังไดก็รอสักครู่นะครับก็อย่าลืมเอาไปพิจารณานะครับ679 9นะครับพี่น้องครับผม99เด้อตัวทีมไทยคือ99
คือน่าก็นับเบิ่ง678แล้วโยมมัดย่างใหม่อีกก็679
บอกให้ว่าปูขึ้นนี่ปูบ่นอนเลยบ่ยังนับเก้า
ก็ย่างอยู่นี่แหละโยมเพราะเฮ็ดสมาธิน้ำแน่ย่างน้ำ
โอ้หมายถึงว่าเดินจงกรมไปน้ำย่างขึ้นย่างลงอยู่นี่
ย่างขึ้นย่างลงอยู่นี่มันก็น่ามันได้บ่เนาะ
เอา
ของดีมันเอายากนะโยม
ครับผมเอา
พรโยมให้อายุวันนะสุขะพละพลังนะ
สา
รางวัลที่หนึ่ง